ก็ผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่านกรรมการบริหารพรรคและขอบคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ประธานกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคที่กรุณามอบความไว้วางใจให้ผมเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์สองออกจากท่านครับ พวกผมจะทำหน้าที่ร่วมกับท่านผู้นำของเรา นำพวกเราทั้ง สี่ร้อย คนเข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยความมั่นใจมั่นคงและนำชัยชนะกลับมา สี่ร้อย เขตเหมือนที่ท่านบอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากี่ร้อยเขต เอากี่ร้อยเขต เอากี่ร้อยเขต ตะโกนให้ดังๆแล้วไปเลือกซะด้วยนะ <laughs> บอกข้างบ้านไปด้วยแล้วกัน นะไปช่วยกันเลือกแล้วกันถือว่าให้เกียรติผมเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่กล่าวว่าจะเสนอผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นใครขัดข้องหรือเปล่า มีไหมจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะ เพราะผมคงมีคงมีประสบการณ์บ้างพอสมควรนะในการบริหารนะเนาะ ก็เดี๋ยวเขาว่ากันต่อไปผมขอชื่นชมนะครับขอขอบคุณผู้สมัครสสของพรรคทั้งสี่ร้อยท่านวันนี้ผมรู้สึกไม่โดดเดี่ยว นี่เป็นความตื้นตันของผม ทุกครั้งที่ผ่านมาผมขึ้นมาคนไม่มากนะครับเป็นการเปิดตัวบ้างอะไรบ้างก็คนไม่มากแต่ประชาชนมากอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้ผมมีผู้ร่วมงานผม คือพระเอกทั้งหมดอยู่ข้างผมเนี่ย นะ มีนางเอกด้วยนางเอก หนังเรื่องหนึ่งมันต้องมีพระเอกนางเอกใช่ไหม นะแต่ผู้ร้ายมันต้องแพ้ทุกทีนั้นน่ะ ผมก็หวังว่าทั้งหมดสี่ร้อยคนเนี่ยจะร่วมคิดไปกับผม นะร่วมกันทำไปกับผม นะครับ วันนี้ผมก็นึกไปเล่นๆเมื่อกี้ก็กระซิบไปหัวหน้าไปเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะถ้าเรามีสี่ร้อยคนเนี่ยไปนั่งในสภาทำไงวะเนี่ย แต่เราจะไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาทำใช่ไหม เราจะร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม เออนั่นเขาเรียกว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย <laughs> นะเพราะนั้นผมเป็นคนที่พูดจาแบบอาจจะขวานผ่าซากนิดนึง พูดไม่เพราะบ้างหน่อยนึงนะ แต่ผมเป็นคนจริงใจใช่ไหม ผมเคยบอกไว้แล้วพวกเราแต่ละคนมีหัวใจคนละดวง แต่ทุกคนต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอที่จะรักคนเจ็ดสิบล้านคนทั้งประเทศ ไม่ใช่รักใครคนใดคนหนึ่งพวกกันอะไรกันต้องรักคนทุกคนเท่าๆกัน เราถึงจะคิดออกว่าเราจะทำอะไรเพื่อเขา นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีหัวใจอันยิ่งใหญ่ แล้วหัวใจที่ว่า ผมขออนุญาตตัวผม หัวใจสีม่วง มันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดแบบโกหกไม่ใช่ว่าเอ๊ะจะพูดเพื่อให้ดูดูดีดูเพราะไม่ใช่ผมเคยเป็นทหารมาก่อน ผมพูดอยู่ในกรมทหารมาก่อน แล้วกรมทหารกรมนั้นมีสัญลักษณ์คือหัวใจสีม่วง ต้องถามหมอหมอเหรียญทองอีกทีนะ คำว่าหัวใจสีม่วงคืออะไร หัวใจสีม่วงคือหัวใจของคนที่ใกล้จะตาย เพราะนั้นต้องเป็นหัวใจที่ไม่พูดความเท็จ หัวใจของคนใกล้ตายเนี่ยมันมันพูดโกหกไม่ได้เดี๋ยวไงมันก็ตายแล้วล่ะ นะแต่นี่คือไม่ใช่ว่าผมจะตายเลยนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ช่างตัวเองนะผมเปรียบเทียบให้ฟัง นะผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังผมพูดเนี่ยผมจำเป็นจะต้อง ติ๊กติ๊กไว้หน่อยเดี๋ยวผมพูดหลุดออกไปเพราะผมเป็นคน พูดพูดอีกแบบอยู่แล้วล่ะอีกแบบของผมคือพูดแบบตามใจผมนะ เพราะผมพูดด้วยความจริงใจจากหัวใจของผม เราทั้งหมดสี่ร้อยคน จะรับว่าจะดูแลคนทั้งเจ็ดสิบล้านไปพร้อมๆกัน ไม่เคยทำตัวแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> ไม่เสียหายใช่ไหม เพราะฉันก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งที่มีหัวใจนะจ๊ะ เพราะนั้นผมก็อยากให้กำลังใจกับว่าที่สสทุกคน ผมยืนยัน ว่าเราจะช่วยกันทำให้พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็ง เป็นทางเลือกหลักของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ทางผ่าน เราต้องเป็น สายตรงสายใหญ่เส้นหลักมอเตอร์เวย์ ใช่ไหม ไม่ใช่ทางผ่านของใครถ้าใครจะมาก็จะมา ขออนุมัติขึ้นทางผ่านมั้ง นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องร่วมมือกันแล้วกันให้เราได้มามากที่สุดแล้วกัน เราได้ทำอะไรได้ได้ดีขึ้นได้สะดวกขึ้นนะจ๊ะ เราจะทำต่อ นะทำแล้วทำต่อ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพูดก่อน เลยนึกอะไรไม่ออกเลย ทำแล้ว ทำอยู่ทำต่อ ขออนุญาตในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรค บวกไปนิดนึง ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ plus เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเป็นไปตามนี้ที่ว่าต้องทำไงต้องทำไง กาบัตรเลือกตั้งไหม กากี่ใบ กากี่ใบ ของใคร เออ นะไม่รู้ว่าถ้าถ้าในบัตรเขาเขียนไว้ว่าไงถ้ามันมีคำของเราเนี่ย เลือกเลือกไป กาให้ถูกก็แล้วกันจะกาผิดนะก็มันมันเป็นเขาเรียกอะไรถ้ากาไม่อะไร กากบาทไม่ถูกก็บัตรเสียอีกไง นะอันนี้ผมก็พูดเหมือนพูดพูดให้พวกเราบางครั้งมันก็อืม เขาจะเลือกเราหรือเปล่าเนาะ นะ บางทีก็ก็เหนื่อยนะบางทีก็เหนื่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกผมมีกำลังใจจากพวกเราในทุกที่ทุกทางที่ผ่านมานะครับชอบไม่ชอบก็มีบ้างอยู่แหละก็ไม่เป็นไร นะก็เลือกสองใบแล้วกันก็ฝากผู้สมัครสสทั้งสี่ร้อยคนให้เป็นปากเป็นเสียงเป็นผู้แทนของท่านในการทำงานแทนท่านทั้งหลายทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ให้โอกาส รัฐให้โอกาสพวกเราได้เป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ อีกประการหนึ่ง ผมก็ญาตเรียนที่ประชุมทราบที่ประชาชนทราบอยู่ในนี้ต่อหน้าสี่ร้อยคน ก็คือ ต่อจากที่มีการเลือกนายกเป็นแคนดิเดตระดับหนึ่งนะวันนี้ก็มีผลรายงานขึ้นมา จากคณะกรรมการบริหารพรรคว่า คงต้อง เสนอให้มีการเสนอ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สองขึ้นมามันมันต้องมีต้องมีเพิ่มเติมนะซึ่งวันนี้ผมก็รับเกียรตินะจากสมาชิกทั้งหลายเขาคัดเลือกมาเนี่ยมาก็ขอให้เกียรติขอแจ้งให้ทราบว่าแคนดิเดตเบอร์สองของพรรคผมก็คือ ท่าน ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ อันนี้มันเป็นด็อกเตอร์ไปแล้ว ท่านพีระพันธุ์นะ โอเคไหมโอเคไหม โอเค นะ
ก็ผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่านกรรมการบริหารพรรคและขอบคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับประธานกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคที่กรุณา มอบความไว้วางใจให้ผม เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์สองออกจากท่านครับ พวกผมจะทำหน้าที่ ร่วมกับท่านผู้นำของเรา นำพวกเราทั้งสี่ร้อยคนเข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยความมั่นใจมั่นคงและนำชัยชนะกลับมาสี่ร้อยเขตเหมือนที่ท่านบอกครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง